สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิรินะคะส่วนวิทยากรในวันนี้พร้อมแล้วล่ะค่ะสำหรับการเขียนภาพโดยใช้ออยพาสเทลอาจารย์ประมินทร์ตั้งมีค่ะอาจารย์ประมินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ครับ
กำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะ
ครับ
วันนี้ใช้ออยพาสเทลแล้วนี่เตรียมน้ำอะไรไว้คะ
อ๋อน้ำมันลินสีดครับ
เอาไว้ทำอะไรคะ
เป็นตัวที่ทำเชื่อมให้สีมันผสมกันได้ นุ่มนวลแล้วก็ง่ายดายต่อการระบายครับ
ปกติสีออยพาสเทลก็ผสานกันได้อยู่แล้วนี่คะอาจารย์
ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับ ซึ่งซึ่งเป็นเทคนิคที่ และลองใช้แล้วจะสนุกกับการระบายสีครับ
อาจารย์ประมินทร์ร่างภาพบ้านริมฝั่งคลองตามแบบโดยกำหนดให้ภาพมีจุดนำสายตาที่กลางภาพ อาจารย์ประมินทร์ระบายรองพื้นด้วยสีพาสเทลสีเหลืองที่ด้านบนซึ่งกำหนดให้เป็นกลุ่มของต้นไม้ ตามด้วยสีเขียวระบายทับลงไปอีกครั้ง
คือในชั้นที่หนึ่ง เราจะใช้สีระหว่างแสงกับเงาให้จบตรงนั้นก่อนฮะคือคือใช้สีอย่างต้นไม้ใช่ไหมครับใช้สีเหลืองกับสีเขียวนะครับเหลืองเขียวอ่อนเขียวแก่เนี่ย ระบายให้ทั่วทั้งภาพก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีที่เป็นสีที่เข้มขึ้นน้ำหนักที่มากขึ้นทับลงไปนะครับเช่นสี เขียวแก่สุดผสมสีดำบ้างแล้วทับลงไป
อาจารย์ประมินทร์ใช้พู่กันแบนจุ่มน้ำมันลินสีดซึ่งมีคุณสมบัติช่วยประสานเนื้อสีให้กลมกลืนกันระบายลงไปเพื่อเกลี่ยสีของพุ่มไม้โดยทิ้งที่พู่กันไว้ จากนั้นระบายสีพาสเทลสีโอโรสที่หลังคาตามด้วยสีโทนเดียวกันแต่ให้น้ำหนักเข้มขึ้นทับลงไป อาจารย์ประมินทร์หันมาลงสีบริเวณบ้านและวิถีชีวิตริมคลองด้วยสีน้ำเงินหลายเฉดในลักษณะแบ่งช่องเป็นระยะแล้วระบายสีขาวระหว่างช่องที่แบ่งไว้พร้อมทั้งระบายสีขาวตามพื้นน้ำทั้งหมด จากนั้นเติมสีส้มแดงและสีสันอื่นที่สดใสลงไปเพื่อเพิ่มชีวิตชีวาให้ภาพในลักษณะการหักสีป้ายเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมทับเหลื่อมกันเล็กน้อย อาจารย์ประมินทร์ระบายสีเขียวริมตลิ่งแล้วระบายสีเขียวโทนอ่อนลงไปที่ผิวน้ำทั้งหมด จากนั้นใช้พู่กันแตะน้ำมันลินสีดเกลี่ยสีที่หลังคา อาจารย์ประมินทร์เพิ่มเงาสะท้อนจากบนฝั่งลงบริเวณริมตลิ่งด้วยสีเดียวกันแล้วใส่เส้นสีน้ำตาลเพื่อสร้างพื้นผิวบนหลังคาก่อนเกลี่ยสีด้วยน้ำมันลินสีด สำหรับเสาบ้านและตอไม้ริมตลิ่ง อาจารย์ประมินทร์ใช้สันบัตรชนิดแข็ง ขูดเนื้อสีออกเพื่อสร้างแสงและเงา ก่อนขูดเส้นโค้งตวัดไขว้กันที่พุ่มไม้เพื่อเพิ่มมิติ อาจารย์ประมินทร์ระบายสีเขียวที่ผิวน้ำเพิ่มบางส่วน และระบายสีเทาที่ริมตลิ่งด้านซ้าย ก่อนเกลี่ยสีให้ผสานกันด้วยน้ำมันลินสีด แล้วเติมเงาสะท้อนในน้ำเพิ่ม พร้อมกับใช้นิ้วถูเนื้อสีโดยไม่ใช้น้ำมัน
พอช่วงหลังช่วงที่เราจะต้องจากการจะเน้นรายละเอียดของภาพเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าเมื่อเราคุมทั้งภาพโครงสร้างให้ได้ทั้งหมดแล้วสีทั้งหมดแล้ว ส่วนที่เราจะเน้น จุดที่เป็นรายละเอียดเล็กๆเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วตรงนี้เราก็สามารถเน้นได้เลยครับ
อาจารย์ประมินทร์ใช้สันบัตรขูดสร้างริ้วน้ำ แล้วใช้สีพาสเทลสีดำตวัดเส้นโค้งไขว้กันที่พุ่มไม้เพื่อสร้างเงา ก่อนใช้ปลายใบมีดขูดเส้นแทนเชือกที่ห้อยตามชายคา ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่เรานำเอาคุณสมบัติของออยล์พาสเทลมาใช้โดยการนำลินสีดมาละลายให้เกิดการผสานกันเหมือนกับคุณสมบัติของสีน้ำมันนะคะ แต่อาจารย์ประมินทร์คะนานๆไปถ้าหากว่าอยากจะแก้ไขเนื้อหาของงานทำได้ไหมคะ
ได้เลยครับเราก็นำเอาสีชอล์กน้ำมันเนี่ยครับไปแต่งเติมส่วนที่เราต้องการจะเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็นำมาน้ำมันลินสีดนะครับระบายทับลงไปได้เลยครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติเด่นนะคะซึ่งสีน้ำเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ฮะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ประมินทร์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็แห้งหมดแล้ว สำหรับการขูดสีเพื่อสร้างแสงเงาของสีพาสเทล โดยการรองพื้นด้วยสีขาว แล้วระบายสีเข้มทับลงไป เป็นเทคนิคที่จะช่วยให้ได้แสงที่นวลตา เนื่องจากเวลาขูดเนื้อสีออกแล้ว สีขาวที่รองพื้นอยู่จะผสานกับสีที่ระบายทับลงไป ปรากฏเป็นสีของแสงที่เจือด้วยบรรยากาศตามหลักการสะท้อนของสีต่างๆ ส่วนการขูดสีที่ไม่ได้รองพื้นด้วยสีขาว เวลาขูดแล้วจะปรากฏเป็นสีขาวของเนื้อกระดาษและมีเนื้อสีติดตามผิวของกระดาษมากกว่า จึงให้สีของแสงที่ดูกระด้างกว่า และหากต้องการเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีอื่นนอกเหนือจากสีขาว ก็สามารถทำได้ด้วยหลักการเดียวกันค่ะ
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วแหมผมกำลังอ่านจดหมายจากเด็กคนหนึ่งแม่มาจากสุพรรณพี่น้องชาวสุพรรณแม่ลูกลูกเป็นชาวสุพรรณสนใจงานศิลปะ แม่บอกว่าอยากเก่งแบบอาจารย์เฉลิมชัยวาดรูปเก่งแบบอาจารย์เฉลิมชัยผมจะต้องทำยังไงครับอาจารย์แม่โอ้โหลูกเอ้ย ลูกไม่ใช่เก่งอย่างลุงอย่างเดียวศิลปินในประเทศไทยของเรามีคนเก่งมากมายนะครับสุดยอดบรมครูของเรานะครับตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นแก่ของเราไม่ว่าอาจารย์เฟื้ออาจารย์จรูดนิ่มเสมออ่ายังมีชีวิตอยู่อาจารย์ถวันดัชนีจักรพันธ์ โปสยกิจแน่เห็นไหม อังคารกัลยาณพงศ์นะปีจาเถาทองใครต่อใครจนถึงรุ่นใหม่ประสงค์ลือเมืองโอ้โหศิลปินในประเทศไทยของเรานั้นยิ่งใหญ่มากมีความเก่งมากเยอะแยะไปหมดนะครับลูกลูกไม่ต้องเก่งแบบลุงหรอกเก่งแบบทุกคนนั่นละศิลปินทุกคนเขาเก่ง ถามว่าลูกเอ้ย จะเก่งนั้นจะต้องทำยังไง งานศิลปะเนี่ยเด็กมันชอบนะครับพ่อแม่ทุกคนนะครับที่ฟังอยู่เด็กนั้นธรรมชาติของเด็ก จะชอบวาดรูปเพราะว่าการวาดรูปนั้นเป็นการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ ทีนี้หนูลูกถ้าลูกจะวาดรูปเก่งลูกจะทำยังไงลูกต้องวาดรูปมา ฝึกฝนวาดรูปดินสอให้เก่ง วาดทุกอย่างที่ลูกเห็น เห็นไหมลูกชอบอะไรลูกวาด ไม่มีผิดมีถูกลูกไม่มีความผิดศิลปะไม่มีความผิด ไม่มีความผิดพ่อแม่อย่าติลูกอย่าตินะเวลาลูกวาดรูปอย่าไปติจงสนับสนุนนะครับให้เด็กวาดรูปแล้วเด็กลูกหลานหนูไม่ต้องไปสนใจใครหนูวาดรูปทุกอย่างมาจากใจหนูหนูชอบหนูวาดหัดวาดรูปดินสอเยอะๆนะครับลูกลูกวาดไปเด็กๆก็วาดไปวาดในสิ่งที่เป็นจินตนาการโตขึ้นก็เริ่มวาดของที่เหมือนเห็นตาเห็นเหมือนจริงหัดวาดของจริงขึ้นมานะครับเขียนดินสอเขียนน้ำหนักแล้วก็ลองเล่นสีดูนะครับเป็นขั้นเป็นตอนลูกนะครับงานศิลปะนั้นถ้าเราจะเก่งนั้นเราจะต้องมีความรักเป็นอันดับหนึ่งเราต้องรักกับงานศิลปะรักที่จะเขียนรูปรักที่จะวาดรูปศิลปะนั้นดีที่สุดแล้วครับ เป็นความงดงามทางจิตใจนะครับดังนั้นพ่อแม่สนับสนุนนะครับไม่จำเป็นต้องให้เขาเป็นศิลปินแบบผมแต่ว่าถ้าเขาวาดรูปได้เขาชอบวาดรูปนั่นแหละครับเป็นจินตนาการเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองของเรายิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้านะครับความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้นำวิชาทางความคิดสร้างสรรค์ของเขานั้นไปสร้างสรรค์ให้แก่ชาติบ้านเมืองนะครับอันนี้สำคัญนะพ่อแม่นะครับวันนี้พอก่อนครับเอาละครับสวัสดีเวลามันน้อยเหลือเกิน <laughs> แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวจบสวัสดีครับ พบกันลูก
กับดิฉันอรณิชเพชรวงศ์ศิริในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวลุงเก็บก่อนฮ่ามันบังหน้าบังตาเดี๋ยวภาพมันจะไม่สวย